ครับ ต่อมานะครับ สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องราวของแรงงานในต่างประเทศกันแหน่ครับ ซึ่งทางปลัดกระทรวงแรงงานครับได้ร่วมรับฟังเสวนาหัวข้อนะครับ ถอดบทเรียนการอพยพแรงงานไทยในต่างประเทศในสถานการณ์ฉุกเฉินครับ นายไพโรจน์ โชติกเสถียรครับ ปลัดกระทรวงแรงงานได้ร่วมรับฟังการเสวนาในหัวข้อ ถอดบทเรียนการอพยพแรงงานไทยในต่างประเทศในสถานการณ์ฉุกเฉิน โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน โดยมีนายสมาร์ท ปัทมสุคน ผู้ตรวจราชการแรงงาน นายศักดินาถ สนธิศักดิ์โยธิน ผู้ซอยปลัดกระทรวงแรงงาน และก็นายสิบหมื่นชัย โพธิสิน รองอธิบดีกรมการจัดหางาน เป็นวิทยากรร่วมเสวนาในหัวข้อดังกล่าว โอกาสนี้ครับ นางสาวบุญยวี ไขว้พันธ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นางมารศรี ใจรังสี ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายสันติ นันตสุวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบุรี ได้ร่วมรับฟังการเสวนาหัวข้อดังกล่าวนะครับ ณ โรงแรมแกรนด์แปซิฟิก ซอฟเฟอริน รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ